มาแล้วจ้า
สวยๆยั่วๆมาแล้วค่ะ สวยๆยั่วๆตัวแม่ที่แท้ทรูต้องกูรูนักปั้นมือทอง อุ๊บ วิริยะแล้วอีกรอบหนึ่งนะ
ขออีกรอบหนึ่งด้วย พี่ปิดกล้องให้หนูหน่อย ได้ปิดเสียงให้หน่อย จ้า ดูท่า
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับครัวพี่อุ๊บอีกแล้วนะคะมาเลยนะคะ
จ้า
เช้ามาเล ย วันนี้เราอยู่กันที่ร้านน้องกี้นะคะหลังน้องจิตพลาซ่าบางกะปิกับเมนู เช้านี้รวบตึงมื้อบ่ายกับข้าวผัดกะเพราคอหมูย่างใช่ไหม
ข้าวผัดกะเพราคอหมูย่าง
ข้าวผัดกะเพราอุปกรณ์ไม่มีอะไรมากเลยแต่เคล็ดลับของพี่อุ๊บต้องใส่ซีอิ๊วดำๆแล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวกรอบๆคอหมูย่างจะต้องหอมๆรับรองมื้อนี้จะต้องเป็นมื้อที่อร่อย ถูกใจชาว เอฟ ซี พี่อุ๊บแน่นอนค่ะกระโปรงสวยไหมคะดูกระโปรงอีกกระโปรงสวยไหมคะ อ่ะ
สวยมากจ้า
เปิดก่อนนางแบบนางแบบเวลาจะทำกับข้าวก็จะต้องเดินแบบก่อนค่ะ
นี่ถ้านี่แต่งตัวมาทำกับข้าวแล้วใช่ไหมคะ
<laughs> จะไปไหนแล้วก็แหก ทาง
เชิญ
<laughs> จริตถูกปะแต่ย่างคุณตาชาติแต่ย่างคะ
พี่ชาติเรียกหน่อยจ้าเสร็จยังจ้า
ค่ะ อ่าสวยๆยั่วๆมาเลยกับครัวพี่อุ๊บนะครับเมนูนี้รับรองอร่อยถึงใจแน่ๆเลยค่ะตามมาเลยนะคะใส่แว่นถอดแว่นดีกว่าเดี๋ยวไม่เห็นกับข้าวนชาติจ๋าพร้อมยังคะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เอ้ย
กระโปรง
มาเลย
กระโปรงพัดเก้าอี้ไปหมดแล้ว
ชนเก้าอี้หมดแล้วมาเลย มาเลยตอนอนุกี้มาเลยโอ้น้ำมันจะกระเด็นใส่ชุดเขาไหมน่ะ
ไม่เหลือ
เหรอไม่เหลือ
ไม่เหลืองานนี้ไม่เหลือ
อ่าเอาตัวเองเปิดไอ้ไฟให้เขายัง
น้ำมันก็ยังไม่ได้ใส่เลย
เออ อ้ายเดี๋ยวล้วงผิดกลัวจังเลย
แต่น้ำมัน
น้ำมัน
นี่น้ำมันอยู่นี่อยู่นี่
ไหน หืมหืมทำไมต้องทำเป้า
กลัวโดน
เดี๋ยววันนี้เขาเขาจะไปนี่แล้วนะ
ไปไหนอะ
เขาจะไปหาหมอปลานี่น้ำซีอิ๊วดำแม็กกี้น้ำปลาเขาไม่ใส่
ช่วงนี้ยังดูสิเอฟ
อ่า
ซี ดูตุ้มหู
นี
สวย่ไหม
สวยไหมนี่ใส่นะดูนะคะร้อนยางให้ร้อนร้อนก่อนนี่ วิธีทำนะคะข้าวผัดคลุกกะเพราใช่ไหมคอหมูย่าง
ข้าวกะเพราคอข้าวผัดกะเพราคอหมูย่าง
ข้าวคลุก ข้าวคลุกกะเพราคอหมูย่างข้าวผัดกะเพราคอหมูย่าง
เอออะไรกันแล้ว
โอ้ เรียกไม่ถูกว่ะนี่กระเทียมเยอะๆจะได้แก้เป็นโรคมะเร็ง รสชาติเป็นอะไรหรือเปล่าเป็นหนองเป็นอะไรบ้างเปล่า
ไม่มี
ไม่เคยนะ <laughs> รสชาติไม่เผ็ดนะเขาไม่ชอบเผ็ด
ตาชาติไม่ตาชาติไม่ฉ่ำชอนเอาใส่ไปอีกพริกอะมันไม่เผ็ดหรอก
เหรอ ไม่เอาตัว
นิดเดียว
ตัวเองไม่ใส่พริกไม่ชอบเผ็ดตัวเองไม่ใส่ไม่มีนั่นเหรอพริกเหลืองๆอะหรือเขาบอกใช้พริกชี้ฟ้าแห้งอะไรนะก็อร่อย
ไม่มี
อืม อุ้ยไข่ดาวเป็นทอดไข่ดาวเขายังไข่ดาวเออไข่ดาวต้องมาโปะอืมนี่ นี่ นี่เอาข้าวมาเลย
ใส่ไปก่อนแล้วยีไปก่อนนะมันเยอะไหม
อื ม อืมหน่อยนึงเพราะเขาจะกินเยอะ
เอาเลยจ้า
อืม
โหจะกินเยอะทำกลับจาก
อุ้ย <laughs> อะไรอ่ะ
จะไปบ้านหมอปลาทำจะไม่ไม่ได้กินข้าวทั้งนั้นแหละดูกินเผื่อเลยดูสิ
อืม
ว้าว
ผิวดำใช่ไหม
พี่จ๋าน้ำตกมาแล้วจ้า
อืม อืม ไม่ใส่อันนี้นะ
ทำเลยน้ำตก
จะจะไม่ใส่ไอ้ น้ำตาลเพราะว่าน้ำมันหอยนะน้ำมันหอยหน่อยเร็วน้ำมันหอย เดี๋ยวตัวเองต้องล้างกระทะใส่ใส่มาเลยพี่ใส่เขาเลย
ไม่น้องเปิดไม่ได้
ฮะ อ่ะชาติ ได้ไหม นะใส่น้ำมันหอยหน่อยหน่อยนึง นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว พอแล้วพอแล้วเต้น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 อาไทยเต้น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  อืม อืม
มีว่ะ
อันนี้ใส่ที่หลัง
ใส่ไปเลย
ดาวกรอบๆคอหมูย่าง
ข้าวผัดกะเพรา ข้าวผัดกะเพราคอหมูย่างจ้า
ท่าทางจะอร่อยแน่เลย
ว้าว
เดี๋ยวต้องทอดให้เขานะ ไอ้นี่กรอบๆพอแล้วก็กะเพราอืมโอ้ยโอ้ยชาติอ่ะ
น้ำมันน้ำมันน้ำมัน
โอ้ย ทำไม่รับว่ะอ่าเตรียมจาน อ่าปิดไฟเลยเอง
ไม่ปิดอะทำไข่ทำไข่เจียวไข่ดาวไง
อ่ะนี่ตรงนี้
เดี๋ยวเลยจ้าพี่ชาทำไข่ดาวรอเลย
ตรงนี้ตรงนี้
มาตรงนี้ดีกว่าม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 า
กระโปรงปิด
กระโปรงปิดอย่าเพิ่
ขอไข่ ขอไข่ดาวเลย
งรอน้องด้วยอ้าวยั่วยั่ว
เนี่ยข้าวผัดกะเพราคอหมูย่าง เป็นตาแซ่บแท่นอโอ้โห
แซ่บอีหลีเด้อ
เขากินคนเดียวนะเพราะว่าท่าทางจะอร่อยเขาไม่ให้ใครกินนะ
ไม่ไม่กินก็ไม่กิน
อืม
เอาให้หมดด้วย
โอ้ยไข่ดาวมาเดี๋ยวไข่ดาวมา
รอไข่ดาวรอไข่ดาวให้ชาชาทอดไข่ดาวให้แป๊บนึง
เอาเอาตะหลิวไหมตะหลิวเอาไหม ตรงนี้จากตรงนี้น้ำปลาพริกอะน้ำปลาพริกอืมน้ำปลาพริกอืมแล้วก็เดี๋ยวรอไข่ดาวไข่ดาวตก กับเมนูมื้อเช้ารวบตึงมื้อเที่ยงบ่ายค่ะข้าวผัดคลุกกะเพราไข่ดาวนะคะเป็นไงน่ากินไหมอันนักกี้
จ้าน่ากินมากจ้า
ไข่ดาวมาย่างอืม
ยังไม่สุกเลยแป๊บนึง
นี่น้ำปลาพริก ไข่เดี๋ยวรอไข่ดาวก่อนนะคะอ่ะก่อน
แป๊บ
วายไข่ดาวก่อนที่เราจะกินนะคะว้าย ชุดวันนี้เป็นไงครับ
สวยค่ะ
เสื้อตัวละยี่สิบเองกระโปรงมีคนให้มาเสื้อยี่สิบบาทแถวน้อมจิตพลาซ่าบางกะปินะครับก็เดี๋ยวจะต้องมาอยู่หลายวันนะคะดูแลร้านให้ดีให้นางกี้นะคะทำข้าวให้อร่อยนะคะอย่าไปเที่ยวเตะอย่าด่าผัวนะคะกับข้าวจะได้อร่อยนะคะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อย่าลืมนะคะ กับทุกหลากหลายเมนูที่ครัวนางกี้เอ้ยครัวน้องกี้นะฮะส้มตำมีสารพัดเลยทั้งลาบทั้งเห็ดเผิดต้มสารพัดเลย
ลาบหมูแกงเห็ดน้ำตกลาบปลาดุกก็มีนะจ๊ะ
อ่าอ่าอ่า มีสารพัดเลยแล้วก็ที่
คอหมูย่างแบบยั่วๆ
ที่จะกินนี่คือข้าวคลุกกะเพราคอหมูย่าง
ลืมทำไข่ดาวใช่ไหมคะที่จริง
เคล็ดลับ เคล็ดลับต้องใส่ถั่วฝักยาวกรอบๆแล้วก็เดี๋ยวมีไข่ดาวโปะรับรองเมนูนี้เอาอะไรมาแลกพี่ก็ไม่ยอมนะคะเดี๋ยวจะกินเยอะๆไข่ดาวถึงยังพ่อชาติเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเอง
กำลังแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ลุยเองเลย
ระวังระวัง
ถ้ามีมันเปลี่ยนน้ำอ่ะ
ไม่ไม่มันเปียกน้ำมันจะกระเด็นนะพี่อุ๊บน้ำน้ำมันจะกระเด็นมาไม่เชื่อไม่เชื่อ
ต้องมาทอดไข่ดาวเองนี่นี่อืม
ลืมประชาติกำลังลืมลูกค้า
อายิ้มตอนนี้ติดลูกค้าด้วย
ตอนนี้ติดลูกค้าด้วยลูกค้าที่
นางแบบทอดไข่ดาวค่ะอาเซงโพสได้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 
<laughs>
เอ้ยรสชาติอยู่ไหนอะสูงร้อยเท่าไหร่ยี่สิบแปดขึ้นได้ไหมรสชาติสูงเท่าไหร่ ร้อยห้าสิบ หรอ
ร้อยห้าสิบห้าจ้า
เออไม่ใช่ร้อยยี่สิบแปดหรออ่ะร้อยยี่สิบแปดขึ้นไม่เอาเราไม่บูลลี่เราไม่อ่ะตัวเองปิดไอ้นี่เขาด้วยเดี๋ยวเราให้เขาชอบกินไข่ดาวสุกๆไข่ดาวสุก
ใส่ตะหลิวออกมาเลยพี่อุ๊บพี่ออกมาเลยออกมาเลยค่ะ
ๆเองปิดไฟด้วยปิดไฟ
ใช่มาเลยมาเลย
ไข่ทำไมลูกมันเล็กอะทำไมลูกมันเล็กนิดเดียว
ดูสิ ถ้าอืมว้าว
นี่ อืม
ไม่ยอม
<laughs> เอากินเลยนะคะ
ไม่ยอมกินต้องรอกินไข่ดาวด้วย
มาเมนูนี้จะต้องอร่อยแน่ๆมาสั่งที่ร้านกี้โอ้แต่กระโปรงและนั่งลำบากมากมีความเป็นเรื่องผู้หญิงมากเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้สนุกแน่นะครับเพราะว่าพี่อุ๊บจะไปเพชรบุรีไปบ้านหมอปลาและน้องน้ำฟ้านะครับกินกันก่อนเลยนะครับกับกะเพราคลุก <laughs> ข้าวผัดกะเพรา
คอหมูย่าง
คอหมูย่างเรียกเรียกไม่ถูกตกลงเรียกว่าอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
ข้าวกะเพราข้าวผัดกะเพราคอหมูย่างจ้า
อ่ะกินก่อนเลย
ไม่เป่าเหรอ
อืมไม่ร้อนละอร่อยอ่ะอืมอร่อยมากเลยกี้
จ้า
อืม
ตาชาติมาแย่งกินสิ
อืม
บอกว่าจะมาให้กินนะเนี่ย
ไม่ ข้าวมันเรียงเม็ดมากข้าวอะไรอ่ะตัวเองอืม
อันนี้เคล็ดลับน้องอะเหรอข้าวที่น้องเก็บไว้ให้พี่อุ๊บทำอะ
อืมข้าว เหรอ
น้อง
ข้าวหอมป่ะ
ข้าวหอมแล้วน้องก็ใส่ตู้เย็นไว้เอาไว้ให้ผัดโดยเฉพาะเลยจ้า
อืม เหรอ โอ้ยมันมันอร่อยมันเรียงเม็ดมากเป็นเม็ดไข่เม็ดมันเลยมันไม่เหนียวหนึบติดฟันติดปากติดลิ้นนะครับ
จ้า
อร่อยมากๆไม่มีให้กินค่ะมีจานเดียวค่ะ
อภิชาติจะแย่งกิน
no no <laughs> ในวันนี้ดิฉันห่วงก้างค่ะก็ขอขอบคุณร้านน้องกี้นะครับหลัง
<laughs>
น้อมจิตพลาซ่าบางกะปิกับน้องอภิชาติดำดีอ่ะดูได้ถ่ายหน่อยเออวันนี้หล่อเออ
น้องอภิชาติจะฝากช่องให้น้องกี้ด้วย
นะอย่าอู้งานนะ รักเมียนะต้องต้องยอมเมียนะรักเมียเชื่อเมียยอมเมียแล้วจะอนาคตจะเจริญค่ะ ครับอย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ subscribe และกระดิ่งกับช่องอุ๊บวิริยะและช่องตัวเองช่องอะไร
กี้ส้มตำแฟมิลี่จ้า
กี้ส้มตำแฟมิลี่ด้วยฝากด้วยนะครับมากินกันเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ สิบนาทีเป๊ะเลย
เหรอโพสเลย
ยาวมาก
เดี๋ยวกินเสร็จค่อยโพสนะ